สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม อยู่กับเราช่องพระ Chaimongko.elephant นะครับช่องช้างวัฒนธรรมพระ Chaimongko.elephant นะครับ วันนี้ครับผมวันนี้ Chaimongko.elephant ครับมีโอกาสได้ มาเยี่ยมเยียนนะครับมา ถึงบ้านญาติๆนะครับอยู่ที่อุดรธานีนะครับวันนี้ วันนี้มาพบญาตินะครับผม ครับวันนี้มาพบญาตินะครับ อยู่ที่อุดรนะครับผมวันนี้อยู่อุดรนะครับ เป็นญาติทางบ้านเดียวกันนะครับผม มาปลูกบ้านใหม่อยู่ที่นี่นะครับผม
เอ๊ะเทียนน้ำหลานนั่น
ครับญาติญาติกันนะครับผม
เอาน้ำหลานนี่บ่หาคู่เทียน
เออนะเพิ่นพกมาอยู่แล้วเราเทียนหาคู่มาจาน
วันนี้ Chaimongko.elephant จะทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับวันนี้กิจกรรมของพา Chaimongko.elephant นะครับ ในเมื่อมาพบญาติครับนานๆมาพบญาติครับวันนี้ญาติ วันนี้ญาติสร้างบ้านใหม่ด้วยครับผมเนี่ย วันนี้ญาติสร้างบ้านใหม่นะครับก็ แสดงความยินดีกับญาติด้วยนะครับวันนี้ ซึ่งญาติเองก็ อันนี้เป็นแฟนของญาตินะครับผมแฟนของญาตินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับ ครับผม Chaimongko.elephant ก็ได้เดินเข้าบ้านแล้วนะครับเข้าบ้านเหยียบที่เหยียบทาง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านนะครับ ปลูกบ้านใหม่ครับเหยียบที่เหยียบทางให้บ้านได้ร่มได้เย็นนะครับอาศัยบารมีของช้าง
กับเต้ย
ครับ
มันหิวก็ได้ซื้อกล้วย
นี่ก็ญาติญาติก็ได้ถ่ายรูปกับคู่กับ Chaimongko.elephant นะครับเพราะว่านานๆทีครับ Chaimongko.elephant ได้มีโอกาสมาเยี่ยมญาตินะครับผม
ไปแล้ว เออ สร้างปูเพิ่มผล
ไปใส่ละบักจำรัดหนู
เดี๋ยวนะครับจะเป่าน้ำมนต์ให้นะครับนี่ครับต่อไปก็จะ เป็น
เบื้องต้นที่สูบน้ำ
เป่าน้ำมนต์นะครับไล่เสนียดจังไร ปัดเป่าสิ่งรบกวนออกไปนะครับผม
พูดนะเออมงคลมงคล เอามาอีกน้ำมันบก
นะครับปาใจมงคลของ ก็จะได้ เป่าบ้านนะครับผม เป่าบ้านครับเป่าบ้านเป่าเรือนครับนี่ไล่เสนียดจังไร เป็นสิริมงคลแก่บ้านใหม่นะครับ
เป้านี่น้ำแน่นี่
ไปไป
กระเทยตัวนี้ไหม
ลกเอาเนาะขนขาด
ไปมุมนั่นบอกมัน ใช่มึงไปมึงไปเอา
ต่อหน้าบ้านครับทีนี้
ใส่กระเป๋าเลย มาเยอะพี่เนี่ย
เอา
บอคือมามาช่วยแมนมาน้องกันดี ตอน
ให้โลกเอาคนให้เด้อ พอได้แล้ว เอามาบอกหรอก
ตายถ้าถ้ามึงบังดูยังน่ะ แกเห็นมันไหนใส่ทองมันน่ะมึงจะไปจับเด้อ
พอได้ผลไม่จาก
ครับก็พรมน้ำมนต์สามครั้งนะครับ พรมน้ำมนต์สามครั้งก็เป็นอันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาถ่ายรูปกับพ่อใหญ่เนี่ย
จบพิธีนะครับผม
มาคุณลอยมา
ในการเป่าบ้าน
เทโฟโต้ อยู่วิทมีเลย
เหยียบที่เหยียบทางครับเป็นสิริมงคลให้กับบ้านใหม่
เทโฟโต้ เทเอาไปได้นะ บอเทโฟโต้
นักไปเล็ด แหม ว่าใส่เกลือไปลงมันกิน
เทโฟโต้โอเวอร์เดร์
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนก ใส่เกลือแม่ นก เราไปเห็นหูเอาเอา จะถ่ายไปเดี๋ยวก่อนก็ได้ยาย
เจ้าของบ้านนะครับถ่ายรูปคู่กับช้างนะครับ
Pardon? But then you can take photo over there.
นี่จีเจ้าของบ้านก็ได้ถ่ายรูปคู่กับพลาย Chaimongkol นะครับผม
I can do.
เพื่อเก็บภาพไว้นะครับ
Yes.
เป็น
I do.
บรรยากาศ วันขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับ
I do. I can do.
โอเค one two three one more then
Yes, sir. Yeah.
ให้เป็นมงคลเด้อสร้างเหยียบที่เหยียบข้างแห่งแล้วให้เจ้าโต
ไปเหยียบเลยไปเหยียบอ้อมไม่เห็นอ้อมสั้นจักสามรอบก็ดู อืม เหยียบจักสามรอบกันนะ
ไม่ยังนึกว่าปลูกบ้านไปได้สายเสาไปเหยียบ
ไปกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้ อยากแล้วกินบ้างก็ไม่อยาก เราจะไปตายแต่กูกูเศร้ามันกับมัน
นี่ก็เป็นพิธีนะครับโบราณโบราณนะครับขึ้นบ้านใหม่ครับของคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งจะมีการ เมื่อปลูกบ้านใหม่ครับต้อง ให้ช้างเหยียบที่เหยียบบ้านนะครับอาศัยบารมีของช้าง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม ความหมายก็คือว่าให้ค้ำให้คูณนะครับบ้าน บ้านช่องก็จะได้ ร่มเย็นนะครับมีโชคมีลาภบารมีของช้าง จะได้คุ้มครอง ให้บ้านเรือน ทำการทำงานกิจการเจริญก้าวหน้านะครับผมซึ่งกันก็เป็นความเชื่อ ตั้งแต่ผ่านมานะครับผม ร้อนครับ เล่นน้ำนะครับหน่อยครับร้อนครับ อากาศช่วงแดดๆเที่ยงนะครับวันนี้ เดินทางมาถึงเที่ยงนะครับมาถึงบ้านญาตินะครับ ก็พอดีญาติขึ้นบ้านใหม่ก็เลยทำพิธีให้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านใหม่ของญาติ ไม่อาบน้ำเสร็จสับครับก็คงจะชุ่มชื่นนะครับผม ครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผมพิธี ทำพิธี เหยียบที่เหยียบทางขึ้นบ้านใหม่ให้ครับ ให้กับ เจ๊นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ เราคงจะพา Chaimongko ไปพักผ่อนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไปแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ